ทานะบารมีสัมปันโน
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2566 เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์ณวัดศรีสาคร ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 11 นายไพโรจน์ จริตงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธาน พันเอก ภาณุวัฒน์ สุคชเดช ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 49 รองประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมเป็นเจ้าภาพ ขอเชิญร่วมบุญได้ที่บัญชีเลขที่ 013 552 479 572 ธนาคารธ.ก.ส.สาขาศรีสาคร ชื่อบัญชี วัดศรีสาคร โครงการบ้านรักวัด พระใบฎีกาธนาวัฒน์ คุณวทฺฒโน เจ้าอาวาสวัดศรีสาคร โทร 062 236 6875 วันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา สมโภชองค์กฐิน และภาคค่ำจัดให้มีรำวงแม่บ้าน นายประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่ ส่องทุกมุมมอง สู่ชายแดนใต้ประชาสัมพันธ์
บารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปบารมีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถบารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปัน